สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับขณะนี้เวลา 19 นาฬิกาใกล้ 20 นาฬิกา วันที่ 21 กรกฎาคม 2564 ครับ เรื่องเยียวยา 2,000 บาทต่อครัวเรือนมีจริงๆครับ จะเกิดขึ้นจริง1แห่งในประเทศไทยอย่างแน่นอน เกิดขึ้นที่เมืองพัทยาครับที่เดียวเท่านั้นที่นายก ผู้บริหาร ก็คือนายกเมืองพัทยานะครับ นายสนธยาคุณปลื้ม ได้เปิดเผยชี้แจงสื่อมวลชนทำข่าวแล้วนะครับก็มีการกระจายข่าวนี้ไปทั่วประเทศ ผู้คนทั่วประเทศรับทราบและรับรู้แล้วว่า นายกเมืองพัทยาเตรียมการแล้วที่จะเยียวยาโควิด -19 ครัวเรือนละ 2,000 กับประชาชน ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ เมืองพัทยาเท่านั้นนะครับเมืองพัทยา โดยนายกสนธยาคุณปลื้มชี้แจงกับผู้สื่อข่าวว่ากำลังเตรียมการ เดือนสิงหาคมนี้ จะเปิดให้มีการลงทะเบียน เมื่อลงทะเบียนครบถ้วนเสร็จสรรพ เดือนกันยายน 2564 ก็จะจ่ายได้ 2,000 บาทต่อครัวเรือนก็จะเกิดขึ้นจริง เพียงหนึ่งแห่งในประเทศไทย ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี อันนี้เท่าที่มีข่าวณ วันที่ 21 กรกฎาคม 64 นะครับณวันที่ 21 กรกฎาคม 64 นี้ ยังไม่มีที่อื่นเปิดตัวแบบนี้เหมือนที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ สวัสดีครับ